สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพครับคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมอยู่ที่โกดังสามครับมีรถจอดอยู่น่าจะประมาณสักร้อยกว่าคันนะ ร้อยยี่สิบคันได้ ใครกำลังรอครับ Honda City นะครับทั้งเจนเครื่องพันห้ามีนะ ปีมาสิบหกเข้ามา สองแสน กว่าบาทเองแบบนี้นะสองแปดเก้า สองเก้าเก้านะครับปีสิบหกเข้ามาอยู่ประมาณสัก สามสี่ คันนะแล้วก็จะมีเจนที่มันเป็นเครื่องพันเทอร์โบครับเข้ามาประมาณ สองสาม คันนะครับไมล์ประมาณ แปดหมื่น กว่านะเป็นเอ่อเครื่องพันเทอร์โบตัว V นะตัว S นะครับสีบลอนด์สีขาวก็มี หรือจะเป็นพวก Altis นะครับใครรอ Altis ใครรอ Camry แบบนี้ Camry แบบนี้ปียี่สิบเอ็ดไปเลยนะ สองจุดศูนย์ รุ่น G ก็เข้ามาเติมสต็อกเหมือนกันนะเดี๋ยววันนี้จะพาพามาดูแบบเน้นหลักเน้นความหลากหลายนะครับจากค่อนข้างจะหลากหลายนะ Honda Jazz นะครับหรือรถครอบครัวอะไรต่างๆก็มีนะมีนี่นะครับเอ่อยาริส เอทีฟครับเข้ามาปีมันยี่สิบสี่อะไรแบบนี้ก็มีนะครับใครสนใจรถมือสองทุกรุ่นครับติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ Line at พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักเข้ามาเดี๋ยวส่งรูปให้ดูทีละคันเอามาเริ่มต้นที่คันแรกกันเลยคันนี้ครับ Honda Jazz เพิ่งเข้ามาใหม่ทะเบียนแปดสี่สี่คุณทะเบียนสวยนะไม่ได้คืนป้ายให้ทะเบียนนี้ไปเลย หนึ่งจุดห้า ตัว S ครับปีสิบเก้ามาอยู่ เก้าหมื่น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบเก้าครับนะใครสนใจ Honda Jazz ครับอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนล้อมานะเป็นล้อออกสีทองนะน้ำตาลทองนะคันนี้สามเก้าเก้าครับปีสิบเก้าไมล์ เก้าหมื่น ทะเบียนแปดสี่สี่ครับผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญาฟรีดาวน์นะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าเดี๋ยวหาให้นะแล้วก็ Vios ประมาณเนี้ยนะครับเข้ามาหลายคันเลยนะ Vios เข้ามาราคาประมาณสองปลายๆนะครับปีประมาณสิบแปดนะตัว J ตัว E คันนี้ทะเบียนหกห้าสามเจ็ดครับ ราคาอยู่สองเก้าเก้าปีสิบแปดไมล์แสนสองเองเลขไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นคุณไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปน้ำไมล์แค่แสนสองนะครับตัว E นะปีสิบแปดได้ล้อแม็กแล้วคอนโซลภายในก็จะเป็นดำตัดกับ rose gold นะใครสนใจคันนี้ครับทักมาได้เลยนะทะเบียนหกห้าสามเจ็ดเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วเป็นรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับคันนี้ฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ ห้าพัน บาทนะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดครับ Vios อึดคุ้มทนนะครับมันเน้นถูกๆดูแล้วสั่งง่ายๆอ่ะแล้วก็คันนี้ครับ Honda Civic ครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล ไมล์อยู่ หนึ่งแสน กับอีก สามพัน นะได้สีดำตัวท็อปครับเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะจอดอยู่ตรงนี้คันนี้เพิ่งแลกรับเข้าใหม่เลยนะครับไมล์อยู่ หนึ่งแสนสามพัน ครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่แค่ เก้าพันหกร้อย ครับ นะได้ล้อแม็กลายนี้เป็นตัว Minor Change เนาะของเอ่อเจนเจนเนี่ยนะ เอฟ ซี อ่ะนะครับถ้าเป็นปีสิบแปดล้อมันจะเป็นแบบ สีเอ่อโครเมียมนะตัดกับสีดำใช่ไหมแต่ถ้าเป็นปีสิบเก้า อี แอล จะได้ล้อลายนี้แล้วนะใครสนใจทักมาได้ครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันหกร้อย เองนะได้ปี สองพันยี่สิบ ไปเลยนะครับตัวท็อปเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย สีดำด้วยรถสวยน่าใช้ครับมีสีบลอนด์เข้ามาปีเอ็ดเหมือนกันนะคันนั้นไมล์มาแสนสองแสนสามอ่ะแต่ใหม่กว่าปีนึงนะราคาแพงกว่าแค่หมื่นบาทแต่ไมล์จะเยอะกว่านะครับสีบลอนด์นะซิตี้ผมมีปีสิบเก้า ยี่สิบอ่ะอยู่หลายคันอยู่สีขาวก็มีนะเพิ่มเติมเข้ามาอ่ะมาต่อนี่คันนี้ครับคันนี้ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปี สองพันยี่สิบ ครับนะไมล์แสนสาม สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สี่เก้าเก้าครับทะเบียนห้าเจ็ดเจ็ดสองไมล์แสนสามรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าปวศูนย์ครับชมนี้น่าใช้ครับเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกช่วงล่างปีกนกคู่แอร์หลังมีให้แล้วแล้วสีดำเอ่อสีขาวหายากเบาะภายในสีดำนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย ครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะสี่เก้าเก้านะครับเลนนี้ผมมีอยู่สองคันน่ะคันนี้ทะเบียนห้าเจ็ดเจ็ดสองแล้วก็อีกคันนึงทะเบียน สามอะไรสักอย่างนะคันนั้นก็ไมล์เท่ากันเลยนะแสนสามเท่ากันนะครับผ่อนเท่ากัน แปดพันห้าร้อย ฟรีดาวน์ครับคันนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน นะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสองหรือเปล่านะทะเบียนหนึ่งห้าหกเก้าเดี๋ยวขอส่องอีกที นะครับคันนี้ปียี่สิบสองครับไมล์หมื่นแปด นะครับ หนึ่งจุดสอง Smart นะครับ เอทีฟ นะครับตัว Smart นะใครสนใจก็มาจัดได้นะคันนี้ปียี่สิบสองปลายปีนะครับสี่หกเก้าก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก แปดพัน กว่าบาทนะอ่ะคันนี้ คันนี้ทะเบียนหกเจ็ดแปดสี่ครับเป็น Vios ครับ หนึ่งจุดห้า มิตรนะปีประมาณ สิบเก้าจุดยี่สิบ นะไมล์ประมาณแสนต้นคันนี้อยู่สามสี่เก้า นะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย หกพัน ครับ ผ่อนประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ประมาณเนี้ย Vios ครับอึดคุ้มทนแล้วก็พวกเอ่อ มิว เอ็กซ์ นะ สามจุดศูนย์ นะครับแบบนี้ปีสิบแปด สามจุดศูนย์ Navy เนี่ยมีเพียบเลยนะ สามสี่ คันน่ะราคามันอยู่ประมาณหกห้าเก้า ไมล์ประมาณแสนสองแสนสามแสนสี่แสนห้าประมาณเนี้ยนะครับก็ rate อยู่ประมาณนี้ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ก็จะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นหนึ่งกว่าๆ มิว เอ็กซ์ มีหลายคันนะแล้วก็ซิตี้แบบนี้ครับเข้ามาสามคัน มีไมล์อยู่ประมาณแสนสามนะราคาจะสองแปดเก้าแล้วก็ไมล์เก้าหมื่นเจ็ดนะครับจะอยู่ที่ สองเก้าเก้านะผ่อนประมาณ ห้าพัน บาทนะครับผ่อนประมาณห้าพันบาทปีสิบหกครับ หนึ่งจุดห้า ตัว V นะซิตี้นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเข้ามาสามคันมีไมล์แสนสามแสนหนึ่งเก้าหมื่นแสนหนึ่งกับเก้าหมื่นราคาเท่ากันเลยนะสองเก้าเก้านะครับปีสิบหกนะครับ เบาะภายในเป็นเบาะผ้าอยู่แต่สภาพดีนะพวกนี้เป็นรถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าปอศูนย์ใครสนใจมาจัดได้เลยซิตี้ก็หลายคันอ่ะส่วนคันนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับนะเจ็ดเจ็ดเก้าปียี่สิบเอ็ดครับมาอยู่ เก้าหมื่นห้าพัน คุณ แคมรี่ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะครับสีขาวมุกรถสวยน่าใช้นะสภาพแบบต้องเรียกว่าสภาพนางฟ้าเลยนะคันนี้ครับเคยรีวิวไปแล้วนะอีกช่องหนึ่งนะสภาพดีเลยไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน ครับได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะ ยางปียี่สิบสามครับรถปียี่สิบเอ็ด นะครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าไมล์แค่ เก้าหมื่นห้าพัน ครับแคมรี่ครับรถหรูระดับผู้บริหารป้ายแดงออกมานู่นอ่ะหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นตอนนี้เหลือเจ็ดเจ็ดเก้าหายไปครึ่งนึงนะครับฟรีดาวน์คุณผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ตลอดสัญญานะฟรีดาวน์ผ่อนเจ็ดปีผ่อนแค่ หมื่นสามพัน ครับแคมรี่รถหรูระดับผู้บริหารครับในราคาแบบ เจ็ดแสน กว่าบาทอ่ะนะคุ้มนะคันนี้ใครสนใจมาจัดได้นะอีกคันหนึ่งไมล์ประมาณแสนหนึ่งราคาเท่ากันเลยปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันแล้วก็มีปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ที่ราคาอยู่เจ็ดสองเก้านะคันนั้นไมล์ประมาณแสนสามแคมรี่สีขาว สองจุดศูนย์ จี มีสามคันนะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคันนี้สองแปดเก้าครับไมล์อยู่แสนหนึ่งเฮ้ยถูกนะ หนึ่งจุดห้า ตัว J ครับเข้ามาใหม่ทะเบียนแปดศูนย์สาม สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อน สี่พันแปดร้อย ไม่แค่แสนหนึ่งนะ ฟรีดาวครับผ่อนอยู่ สี่พันแปดร้อย เองน่าจัดครับคันนี้ Vios อึดคุ้มทนอยู่แล้วนะใครสนใจก็ทักมาได้นะสภาพดีครับเป็นพวกรถประจำตำแหน่งครับหมดสัญญาเช่าปอศูนย์คันนี้เจ็ดศูนย์สามสี่ราคาเท่าไหร่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะไม่แสนสามนะสี่เจ็ดเก้าก็ผ่อนประมาณ แปดพันหนึ่ง นะครับ New Altis สีบอลปี สองพันสิบเก้า ครับรถมือสองนะครับคัดเกรด A มาแล้วที่เพชรยนต์แล้วผมย้ำอีกนิดนึงนะของเรานะครับคัดเกรด A ครับสภาพดีไม่มีกลับไม่มีกอไม้แน่นอนนะครับคันรถสวยคุณภาพเกรด A พี่รับชมกันแบบนี้ทุกวันนะไม่มีนะครับกอไม้นะครับบางที่นะคุณไปเจอนะคุณเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายบางที่ถูกกับเราหมื่นสองหมื่นแต่คุณไปเจอรถกอไม้ก็ไม่คุ้มแล้วนะครับของเรานะครับจะมีคนตรวจรถให้นะครับมีชิคครับมาตรวจรถให้เขาเสียบเครื่อง โอ บี ดี เช็คเลยว่าไมล์มันเคยกลับมาเปล่านะอันนี้เรามีหลักฐานชัดเจนทุกคันนะครับติดจองปุ๊บผมแจ้งตรวจรถให้คุณเดี๋ยวนั้นเลยนะจองวันนี้ตรวจรถพรุ่งนี้ นะยกเว้นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์เขาไม่ตรวจนะครับคนตรวจรถไม่เขาจะไม่มานะเราจ้างชิคมาตรวจครับค่าตรวจคันละพันหกนะครับ ไว้วางใจได้สบายใจได้เพราะเขามี โอ บี ดี เสียบเช็คเลยว่าไมล์มันเคยกอหรือเปล่านะถ้าไมล์เคยกอปุ๊บเขาตีว่าซื้อไม่ได้นะครับ มาตรฐานนะครับผมบอกเลยตรวจรถมาตรฐานเยอรมันสองร้อยสิบห้าจุดบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์ครับอ่านี่อีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาใหม่เลยทะเบียนแปดเจ็ดเจ็ดห้าครับมันจะมีเข้ามาใหม่ประมาณแสนกับอีก เก้าพัน ป่ะ สามคันเลยนะครับราคาเท่ากันทุกคันนะครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามแปดเออสามขออภัยสามเก้าเก้าถ้าสามแปดเก้ามาคันนั้นมาจะแสนสาม นะแต่พวกเนี้ยไมล์มันจะประมาณแบบแสนเก้าพันแสนหนึ่งหมื่นเนี้ยก็จะอยู่ที่สามเก้าเก้าครับปีสิบปีสิบแปดจุดสิบเก้าครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับรถสวยน่าใช้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย เองนะโฉมนี้มันน่าใช้อยู่แล้วนะครับรถประจำตำแหน่งหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ครับทะเบียนแปดเจ็ดเจ็ดห้านะอีกหนึ่งคันที่น่าใช้ครับผ่อนอยู่ หกพันเจ็ดร้อย นะแล้วก็ที่บอกไปคันนี้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S นะครับ ราคารู้สึกจะสามเก้าเก้านะปียี่สิบเอ็ดหรือเปล่าสามแปดเก้าอ่ะละขอขออภัยคันนี้ไม่ แปดหมื่นแปดพัน ราคาสามแปดเก้าครับ หนึ่งจุดศูนย์ S ครับเครื่องเทอร์โบนะสีขาวครับ สามแปดเก้าก็ผ่อนหกอยู่ หกพันห้าร้อย เองนะผ่อน หกพันห้าร้อย ครับได้ซิตี้สีขาวครับแบบสี่ประตูไว้ใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆครับมาคันต่อไป คันนี้ยาริสครับปีสิบเก้ามาอยู่ หนึ่งแสน กับอีก เก้าพัน นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสอง มิตรครับล้อแม็กกล้องถอยจอทัชสกรีนเบาะหลังพับได้ประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับคุ้มค่าน่าใช้ปีสิบเก้านะไม่ หนึ่งแสนเก้าพัน ฟรีดาวผ่อนอยู่ หกพันสามร้อย อ่ะคันเนี้ย นะ หกพันสามร้อย นะครับจบเลยนะราคานี้ฟรีดาวครับขอเครดิตดีผ่อน rate นี้นะยาริสนะครับแล้วก็มี New Altis ครับไฮบริดทั้งคู่เลยคันนี้ปียี่สิบไมล์แสนสองนะทะเบียนห้าศูนย์หนึ่งหกนะ คันนี้ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรครับ สีเทาดำ หนึ่งจุดแปด Entry ครับ ปี ยี่สิบ ไมล์แสนสองราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพัน นะส่วนคันนี้ผ่อนอยู่ แปดพันห้าร้อย เอง ปี ยี่สิบเอ็ด ครับ แต่ไมล์ประมาณแสนหก หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัว Hybrid Smart นะ ถ้าเป็นปี สิบเก้า ยี่สิบ เรียก Hybrid Entry นะ ปี ยี่สิบเอ็ด ขึ้นไปเรียก Hybrid Smart แค่เปลี่ยนชื่อเรียกแต่เหมือนกันทุกอย่างนะครับ คันนี้ทะเบียน เจ็ดหกสองหก ครับ รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคัน ฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันห้าร้อย ครับ แต่คุณได้รถไฮบริดปีใหม่ๆอ่ะ ปี ยี่สิบเอ็ด อ่ะ รถเพิ่งใช้งานมา สี่ ปีนะ ก็ warranty แบตเตอรี่ยังเหลืออีก หก ปีเต็มนะครับ สี่เก้าเก้า ไมล์แสนหกครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะเขาถอดเบาะไปหนุนอยู่นะ เดี๋ยวใส่เบาะแล้วเนี่ย ผมจะมารีวิวเดี่ยวแน่นอนนะ ถอดพวงมาลัยไปหุ้มนะครับ อันนี้อยู่โกดังสามนะครับ มันเป็นรถแรกแรกรับอ่ะ เข้าใหม่นะ ยังปรับสภาพไม่เสร็จ แต่บอดี้ภายนอกสวยเลยนะ สนใจมาจัดมาทักได้นะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่งห้าสอง รถกระบะก็มีนะอย่างเงี้ยนะ ดีแม็ก นะ เข้ามาใหม่สี่ประตูออโต้มีหลายคันนะครับ สนใจรุ่นไหนแบบไหนทักมาได้อ่ะมาดูคันต่อไปคันนี้ก็เด็ดครับ หนึ่งจุดห้า ตัวไฮท็อปสุดของรุ่นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ ครับ ไมล์แสนสามคันนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับ ได้สีดำไมล์ไม่เยอะไปไม่น้อยไปอ่ะ ประมาณแสนสามนะ ตัวไฮได้ไฟโปรเจคเตอร์ครับ daylight มีแล้วนะครับ ได้ล้อแม็กลายนี้ลายพิเศษเฉพาะตัวไฮเบาะภายในเป็นดำแดงครับ มี push start นะ กล้องถอยจอ touch screen ให้คุณครบแล้ว แอร์เป็นปรับดิจิตอลแบบออโต้ สนใจ Vios สักคันครับ ท็อปสุดไปเลยก็น่าเล่นนะ ป้ายแดงออกมา เจ็ดแสนน่ะ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะ ตอนนี้เหลือแค่ สามเก้าเก้า นะนะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันเจ็ดร้อย ตลอดสัญญาครับ ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ อ่ะ อันนี้อีกหนึ่งคันครับ ไม่พูดไม่ได้เลย น่าใช้มากนะ Altis ครับ หนึ่งจุดแปด eSport Option นะ ตัว Option เนี่ยจะเป็น อ่า ออกใหม่ป้ายแดงแพงกว่าตัวธรรมดา สองหมื่น อ่ะ มีกล้องถอยจอ touch screen ครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า ล้อแม็ก สิบเจ็ด สเกิร์ตสปอยเลอร์ชุดแต่งรอบคันนะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ครับ คันนี้ราคาอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเองคุณนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น อ่า ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ราคา สี่หนึ่งศูนย์ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทครับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนนะ เพียงแค่ เจ็ดพัน บาทจบนะ ฟรีดาวน์ผ่อน เจ็ดพัน บาทครับ ได้สีเทาดำนะ เป็นตัว S Sport นะ ชุดแต่งรอบคันมีให้แล้วนะ เบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับ สภาพดี มีสเกิร์ตครับ มีสปอยเลอร์ให้คุณครบถ้วนเลย ล้อแม็ก สิบเจ็ด ลายเท่ๆครับ สนใจนะ คันนี้ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน หนึ่งจุดแปด S Sport นะครับ แล้วก็คันนี้ เอ่อ Camry แปดศูนย์เก้าสาม นะ รู้สึกจะเป็นหนึ่ง เอ่อ เป็น สองจุดห้า นะครับ ไมล์แสนสองนะ คันนี้ ปี สิบเก้า นะครับ สองจุดห้า จี นะ ตัวท็อปเบนซิน มาอยู่แสนสองคุณ คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามสองร้อย หมื่นสามสี่ร้อย ขออภัย ราคา เจ็ดเก้าเก้า นะคันนี้ สองจุดห้า จี สีบรอนซ์ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็คันนี้ครับ น่าใช้มาก หนึ่งจุดห้า ตัว Mid นะคันนี้ตัว Mid ก็มีกล้องถอยจอและสกรีนแล้ว ทะเบียน สามห้าสองหก ครับ Vios ได้ไฟโปรเจคเตอร์นะมีไฟตัดหมอกมีไฟ daylight ล้อแม็กแล้วเบาะหนังกล้องถอยจอและสกรีนให้ครบครับป้ายแดงออกมา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้ราคาอยู่แค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันหนึ่ง นะฟรีดาวน์ผ่อน หกพันหนึ่ง นะครับได้ Vios ครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย อึดคุ้มทนครับไมล์ หนึ่งแสนโลเองนะไมล์ หนึ่งแสนกับอีกสองร้อยนะไมล์ หนึ่งแสนกับอีกสองร้อยครับ Vios Mid คันนี้น่าใช้นะสนใจรีบมาจัดรีบมาจองกันได้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับคันนี้ตัวท็อปเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ครับปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ สามหมื่น นะปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ สามหมื่น นะครับ หนึ่งจุดสอง พรีเมียมนะตัวสปอร์ตพรีเมียมนะครับไมล์ สามหมื่น สนใจมาจัดได้นะคันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน นะผ่อน เจ็ดพัน ต้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย นะแล้วก็ Altis ครับชมนิวคันนี้ ไฮบริดด้วย อ่าคันนี้ไฮบริดราคาถูกครับปี สิบเก้า ไมล์แสนสาม หนึ่งจุดแปด ไฮบริด Entry ครับสีบลอนด์ประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับนะปี สิบเก้า สี่แปดเก้า เองนะฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ แปดพันสามร้อย อ่ะแต่คุณได้รถไฮบริดไปใช้นะ คุ้มค่ามากๆนะครับใครสนใจก็ติดต่อมานะศูนย์หกห้าเก้าห้าหนึ่งสามสามสี่คันนี้ หนึ่งจุดห้า อี ครับสองเก้าเก้า ปี สิบแปด ไมล์อยู่ สองแสน โลโอ้โหไมล์เยอะเท่าคันนี้ผมว่ามีคันอื่นที่น่าใช้กว่านะครับขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน เจ็ดศูนย์สองเก้า ครับ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G คันนี้ปีอะไรอ่ะเดี๋ยวขอเช็คก่อนอ่ะไมล์แสนสามครับปี สิบเก้า ปลายปีนะ ที เอ็น จี โฉมแรกครับช่วงล่างปีกนกคู่แอร์หลังมีให้คุณแล้วคันต่อไป เจ็ดศูนย์สามหก หนึ่งจุดหก รุ่น G ครับ สี่เจ็ดเก้า ไมล์แสนสี่นะเหมือนกับคันข้างๆเลยนะคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเท่ากันด้วยประมาณ แปดพันหนึ่ง นะได้โฉม new นะได้โฉม new น่าใช้แบบนี้มาครับคันต่อไป Camry ครับ Camry Camry สีขาวคันนี้สามเก้าอะไรเนี่ยอ่ะคันนี้เอ่อ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะเจ็ดหนึ่งเก้า ราคาอยู่หนึ่งเอ่อไมล์อยู่หนึ่งสามสี่นะไมล์หนึ่งแสน สามหมื่นสี่พันนะครับปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับ สองจุดศูนย์ จี สีขาวครับน่าใช้อีกหนึ่งคันมาคันนี้คันกันต่อ หนึ่งห้าสามศูนย์ สี่เก้าเก้า ปี สิบเก้า ปี สิบเก้า คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นนะไมล์น้อยนะไมล์น้อยคันนี้ไมล์แค่เจ็ดหมื่นโลนะครับใครหาไมล์หลักหมื่นก็จัดคันนี้ได้นะครับอ่ะคันนี้ล่ะ สองจุดห้า สปอร์ตไหม สองเอ่อแปดเก้าเก้านะครับปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง สองจุดห้า สปอร์ตครับปี ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง ไมล์อยู่ หนึ่งแสนกับอีก สองพัน นะครับแล้วก็ บี อาร์ วี อันนี้ก็น่าใช้นะครับเป็นห้าที่นั่งนะสามเก้าเก้าครับไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน เพิ่งเข้ามาใหม่เลย นะตัวไม่ได้เชสแล้วนะครับได้ล้อลายนี้นะครับบึกดูบึกบึนนะ บี อาร์ วี ครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะตัว V นะคันนี้ฟรีดาวครับคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับมาดูคันต่อไปคันนี้ ซี เอส อาร์ ครับสีดำโคตรถูกครับปี สิบห้า มาอยู่ หนึ่งแสนหนึ่ง นะ สามหกเก้า คันนี้ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท หกพันสามร้อย ถึง หกพันห้าร้อย นะ ใครหารถมือสองสักคันครับที่เพชรยนต์มีเพียบเลย สนใจสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง วันนี้พามารับชมเนาะหวังว่าชอบกัน ถ้าคุณถูกใจคันไหนชอบคันไหนนะครับ ทั้ง Vios Yaris เนาะ Camry Altis ครับ หรือรุ่นอื่นๆก็ทักมาได้ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ ไลน์ แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ ที่พี่จะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ